ต่อไปนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับก็เป็นวันตรุษจีนนะครับก็จะมีบรรดาพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีเชื้อสายจีนนะครับต่างไปสักการะบูชา ยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ร้านขายดอกไม้นะครับในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับโดยพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับก็ได้มีการแต่งกายด้วยชุดกี่เพ้านะครับเพื่อรับเทศกาลตรุษจีนอย่างสวยงามนะครับซึ่งในทุกๆปีที่ผ่านมานะครับช่วงวันตรุษจีนก็จะมีบรรดาพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีเชื้อสายจีนจำนวนมากต่างเดินทางนำครอบครัวมาไหว้สักการะเจ้าพ่อหลักเมืองซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่และก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับโดยคุณสิริพันธ์ลาภาพันธ์ร้านขายดอกไม้นะครับก็บอกว่าปีนี้ไม่ค่อยมีความคึกคัก เหมือนกับปีที่ผ่านๆมานะครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะมีวันหยุดแค่วันเดียวทำให้ลูกหลานชาวจีนบางครอบครัวก็ไม่ได้มากลับบ้านและก็ไม่มาเยี่ยมครอบครัวที่จังหวัดยะลานะครับส่วนคนยะลาเองก็ได้ทยอยมาเรื่อยๆส่วนมาตรการป้องกันโควิด -19 คนที่นี่ก็มีความน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่ามีการดูแลตัวเองเป็นอย่างดีต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือมาตรการป้องกันของโควิด -19 นะครับขณะที่บรรยากาศภายในศาลหลักเมืองนะครับครอบครัวประชาชนชาวจังหวัดยะลาส่วนใหญ่ก็มีการสวมใส่เสื้อสีแดงนะครับซึ่งเป็นสีแห่งความเป็นสิริมงคลของชาวจีนพร้อมกับสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนได้เดินทางมาเลือกซื้อดอกไม้ธูปเทียนนำไปไหว้สักการะเจ้าพ่อหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่จีนกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการขอพรก็จะให้ตนเองและก็ครอบครัวรวมไปถึงญาติพี่น้องมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดปีรวมไปถึงให้บ้านเมืองยะลาเกิดความสงบสุขตลอดไปครับ